อุ้ยแน่นแห้งจัด อ้วนอ้วนๆโอ้ยเบิ่ง อ้วนหน่อย ถมไว้จ้ะ เบิ่งจ้ะ โอ้ยดอกเห็ดจ้ะ แบบงาม เบิ่ง เอ้ยเบิ่งจ้ะ อืมนั่น พุ่นน่ะ โอ้ยบ่ได้ปลูกเลยจ้ะมันเกิดเองไหม เนี่ย เอา พุ่นเสียงนกเสียงกาเสียงนก โอ้ย เบิ่ง ดอกบ่แม่นดอกน้อยๆจ้ะ อีพ่ออีแม่เห็ด โพดโพใหญ่คักใหญ่แน่ มีแต่ดอกงามๆรอบนี้จ้ะเบิ่ง โอ้ยสะอ่อน มีแต่ดอกตะมุตะมิ เบิ่ง อืมงามแฮง มีหงส์เป็นเพื่อนจ้ะ เบิ่งจ้ะ โอ้ย สะอ่อน ฮึบ มันอยู่ข้างถนนจ้ะ นั่น มาเก็บไม้ออกจากถนนเมื่อวานกับพ่อ เบิ่ง งามแฮง เสียวสิพาย่างไปทางนั้นมันสิมีบ่ โอ้ยดอกอ้วนๆเบิ่งจ้ะ